เมื่อกฎหมายถูกตั้งคำถาม อำนาจอยู่เหนือกฎ ประเทศเต็มไปด้วยโจร หนึ่งมือปราบคงกระพัน ขุนพันธรักษ์ราชเดช รับภารกิจจับตายมหาโจร
ถ้าเองสัญญาว่าจะเลิกเป็นโจรข้าจะจับเป็นเอง
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อัลฮาวิยาลู จอมโจรหนังเหนียวแห่งเทือกเขาบูโด มหาโจรสุดโหดของภาคใต้
ที่นี่อยู่ได้โดยไม่ต้องไม่ได้
จับตาย เสือสัง โหดเหี้ยม เปี่ยมอวิชชา ยิ่งคลั่ง ยิ่งฆ่า ไร้ปราณี จับตาย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เสือฝ้าย มหาโจรร้อยศพ หัวหน้ากองโจรเชิ้ตดำ พลังอาคมเข้มขลัง
ใครๆที่นี่เขาเรียกฉันว่าเสือฝ้าย นายอยากเป็นเสืออย่างนั้นหรือ
จับตาย เสือใบ มหาเสน่ห์ ครอบครองกระสุนคต แหกคุก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกาศจับตาย สองเสือแห่งภาคกลาง เสือมเหศวร จอมโจรร้อยหน้า ว่องไว ไร้ตัวตน ปล้นด้วยอุดมการณ์ เสือดำ สุภาพบุรุษจอมโจร อาคมขลังเต็มพลังแขน ภารกิจสุดขลังของมือปราบขมังเวท สงครามแห่งอาคมจะปรากฏ สองเสือกบฏจะถูกล่าด้วยกฎหมาย เปิดสงครามถล่มทุกความคงกระพัน ขุนพันธ์สาม สองมีนาคมในโรงภาพยนตร์